บริษัทไทยเรย่อนจำกัดมหาชน บริษัทที่ผลิตเส้นใยเรย่อนแห่งแรกในประเทศไทยในพื้นที่จังหวัดอ่างทอง ได้เปิดดำเนินการมาตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด พนักงานได้รับค่าจ้างและสวัสดิการต่ำ มีความแตกต่างกันมากในด้านชีวิตความเป็นอยู่ ระหว่างพนักงานฝ่ายบริหารและพนักงานรายวัน การทำงานในโรงงานแห่งนี้ถูกมองว่าเป็นอาชีพที่ไม่มั่นคง หลายคนเป็นหนี้เป็นสิน
นั่นจึงทำให้พนักงานกลุ่มหนึ่ง นำโดยนายศรีโพวายุภักษ์และเพื่อนอีก สิบสาม คน เกิดความคิดที่จะตั้งสหภาพแรงงานขึ้นมา เพื่อเป็นตัวแทนของคนงานในการแสวงหาความเป็นธรรม และผลประโยชน์ต่างๆให้แก่คนงานทั้งหมด โดยได้ยื่นขอจดทะเบียนและได้รับการจดทะเบียนเมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ใช้ชื่อว่า สหภาพแรงงานไทยเรย่อน
สหภาพยื่นข้อเรียกร้องครั้งแรกต่อบริษัท ในวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ช่วงนี้มีการนัดหยุดงานเป็นครั้งแรกก่อนที่จะตกลงกันได้ในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม ในปีถัดมามีการยื่นข้อเรียกร้องเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ที่ทำให้พนักงานรายวันได้รับการปรับให้เป็นพนักงานรายเดือน
ผลของการมีสหภาพและมีการยื่นข้อเรียกร้องต่อนายจ้างตลอดมา ทำให้สมาชิกและพนักงานได้รับสิทธิประโยชน์ต่างๆสูงขึ้น เช่นการขึ้นค่าจ้างเงินเดือน เงินโบนัส ค่าครองชีพ และสวัสดิการต่างๆ รวมทั้งเรื่องความมั่นคงขององค์กร ที่บริษัทยินดีจัดสำนักงานให้กับสหภาพในพื้นที่บริษัท
จากการที่พนักงานบริษัทไทยเรย่อนเป็นหนี้นอกระบบกันมาก สหภาพจึงก่อตั้งสหกรณ์ออมทรัพย์ สหภาพแรงงานไทยเรย่อนจำกัดขึ้น เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เพื่อเป็นแหล่งออมเงินที่ให้ผลตอบแทนในอัตราที่สูง และเป็นแหล่งเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำสำหรับสมาชิก จึงทำให้พนักงานมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
วันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก สหภาพได้จัดตั้งมูลนิธิสหภาพแรงงานไทยเรย่อนขึ้นมา โดยนำดอกเบี้ยเงินกองทุนนัดหยุดงานจำนวน สอง ล้านบาท มาเป็นทุนประเดิมในการจัดตั้งมูลนิธิ กิจกรรมส่วนใหญ่ทำร่วมกับสมาชิกและอดีตสมาชิกที่เกษียณอายุไปแล้ว ในการให้ความช่วยเหลือในด้านต่างๆ มูลนิธิดำเนินงานด้วยดีมาโดยตลอด จนเคยได้รับรางวัลมูลนิธิดีเด่น
ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สหภาพมีการยื่นข้อเรียกร้องเปลี่ยนแปลงสภาพการจ้างต่อบริษัท และบริษัทได้มีการยื่นข้อเรียกร้องสวนมาเพื่อขอลดสวัสดิการพนักงานหลายข้อ โดยเฉพาะเรื่องเงินโบนัส จากเดิม หนึ่งร้อยสามสิบหก วันให้เหลือ สี่สิบห้า วัน จนทำให้เกิดพิพาทแรงงานขึ้น สหภาพได้แจ้งนัดหยุดงานในวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยหยุดงานเป็นเวลานาน สี่ เดือน ก่อนจะตกลงกันได้ในวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
จากสถานการณ์เศรษฐกิจและสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ทำให้สหภาพแรงงานแบบสถานประกอบการมีอำนาจต่อรองลดลงเรื่อยๆ กลุ่มสหภาพแรงงานอุตสาหกรรมเบอร์ล่า ซึ่งสหภาพแรงงานไทยเรยอนเป็นสมาชิกอยู่ จึงมีแนวคิดในการรวมตัวเป็นแบบสหภาพอุตสาหกรรม เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้องค์กรในอนาคต
ในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คณะกรรมการสหภาพจึงมีมติให้เปลี่ยนชื่อ จากสหภาพแรงงานไทยเรยอน เป็นสหภาพแรงงานอุตสาหกรรมสิ่งทอไทยเรยอน มีการแก้ไขข้อบังคับเพื่อให้สหภาพแรงงานในเครือข่ายสิ่งทอมาเป็นสมาชิกร่วมกันได้ ก่อนที่ในปีถัดมาจะมีมติให้เปลี่ยนชื่ออีกครั้งเป็นสหภาพแรงงานอุตสาหกรรมสิ่งทอไทย ในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อเปิดกว้างสำหรับคนงานในอุตสาหกรรมสิ่งทอในประเทศไทย ให้สามารถเข้ามาเป็นสมาชิกได้ในอนาคต จนถึงปัจจุบันปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สหภาพแรงงานอุตสาหกรรมสิ่งทอไทยได้ก่อตั้งมาครบ สี่สิบห้า ปีแล้ว
ระบบการดำเนินงานของสหภาพ นอกจากจะมีคณะกรรมการทำหน้าที่ในการบริหารแล้ว ยังมีผู้แทนสมาชิกประจำแผนก คือตัวแทนของสมาชิกสหภาพแรงงานในแผนกต่างๆจำนวน สามสิบ คน ตัวแทนเหล่านี้จะเข้าร่วมประชุมกับคณะกรรมการสหภาพเป็นประจำทุกเดือน เพื่อนำเสนอปัญหาต่างๆของสมาชิก และยังทำหน้าที่เชื่อมโยงกระจายข่าวสารแต่ละแผนก ให้กับสมาชิกสหภาพและพนักงานในบริษัทอีก แปดร้อย กว่าคนซึ่งพนักงานบริษัทส่วนใหญ่เป็นคนในพื้นที่จังหวัดอ่างทอง
สหภาพแรงงานอุตสาหกรรมสิ่งทอไทย มีประธานสหภาพมาแล้วทั้งหมด เจ็ด คน ยุคแรกๆตั้งแต่เริ่มก่อตั้งสหภาพ มีนายศรีโพวายุภักษ์เป็นประธานสหภาพ ซึ่งเป็นที่ยอมรับของพนักงาน นายจ้าง และลูกจ้าง รวมทั้งองค์กรหน่วยงานภายนอก มีการเรียกร้องผลประโยชน์ให้คนงาน และร่วมเคลื่อนไหวกับขบวนการแรงงานมาโดยตลอด เรียกว่าเป็นยุคสหภาพต้นแบบในการเคลื่อนไหวต่อสู้ด้านแรงงาน
ประธานสหภาพแรงงานคนที่สอง คือนายนิมิตมณีเจริญ เป็นกรรมการสหภาพมาตั้งแต่ในรุ่นแรก ซึ่งได้แสดงให้ทุกคนรู้ว่า การต่อสู้ต้องมีความรักความสามัคคี และไม่มีอะไรที่จะได้มาง่ายๆ
ประธานสหภาพแรงงานคนที่สาม คือนายสุพัฒน์ชูผล แม้จะขึ้นสู่ตำแหน่งประธานสหภาพแรงงาน และอยู่ในวาระไม่ครบสองปีก็ตาม แต่ก็เป็นประธานสหภาพที่มีความตั้งใจอย่างสูงในการทำงาน ต่อสู้เรื่องความปลอดภัยในการทำงาน โดยได้ช่วยเหลือสมาชิกหลายคน ให้เข้าถึงสิทธิกองทุนเงินทดแทนอันเนื่องจากโรคจากการทำงาน
ประธานสหภาพแรงงานคนที่สี่คือนายชำนาญพิมพ์ดี ขึ้นเป็นประธานรักษาการและอยู่ในตำแหน่งในระยะเวลาสั้นๆ แต่ก็เป็นผู้นำที่ได้รับการยอมรับในที่ทำงาน เป็นคนที่เชื่อมต่อตัวแทนประจำแผนกกับคนงานแต่ละรุ่นได้ดีในยุคนี้
ประธานสหภาพแรงงานคนที่ห้าคือนายเฉลย ชมบุรัง เป็นคนที่มีความใจเย็นมาก ผ่านร้อนผ่านหนาวมามากในการขับเคลื่อนประเด็นแรงงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าจ้างขั้นต่ำ สามร้อย บาททั่วประเทศจนเป็นข่าวใหญ่ และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่มีการนัดหยุดงาน ก็สามารถทำให้สมาชิกกลับเข้าทำงานได้ทั้งหมดโดยไม่มีการเลิกจ้าง เป็นผู้ที่มีทัศนคติว่าในการเจรจาเป็นเรื่องที่ต้องใช้สิทธิตามกฎหมาย แต่ก็ต้องทำงานในระบบแรงงานสัมพันธ์ที่ดีต่อกันระหว่างสหภาพกับบริษัท
ประธานสหภาพแรงงานคนที่หก นายกฤษณชัยสินธุประสิทธิ์ เข้ามาเป็นประธานสหภาพหลังเหตุการณ์นัดหยุดงาน และมีปัญหาข้อกฎหมายเรื่องคุณสมบัติการเป็นสมาชิกสหภาพแรงงาน จนนายจ้างไม่ยอมรับในการจดทะเบียนสหภาพแรงงาน แต่ก็มีบทบาทในการสร้างแรงงานสัมพันธ์ในโรงงาน จนเป็นที่ยอมรับจากฝ่ายบริษัทและพนักงาน และบริหารงานจนครบวาระสองปี
จนมาถึงประธานสหภาพแรงงานคนปัจจุบัน คนที่เจ็ด คือนายธีรพัฒน์ลอยละลิ้ว มีบทบาทในเรื่องนักจัดตั้ง และไปร่วมกิจกรรมในเรื่องผู้ช่วยทนายความของสมาพันธ์สมานฉันท์แรงงานไทย
และร่วมขับเคลื่อนระดับสากล ในเรื่องให้รัฐบาลรับรองอนุสัญญาองค์การแรงงานระหว่างประเทศ หรือ ไอ แอล โอ ฉบับที่ แปดสิบเจ็ด และ เก้าสิบแปด ว่าด้วยเรื่องสิทธิและเสรีภาพในการรวมตัวและเจรจาต่อรอง
ที่มีเป้าหมายในการคุ้มครองการก่อตั้งสหภาพแรงงาน เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับองค์กรแรงงานในประเทศไทย
โดยความมุ่งมั่นอันสูงสุด คือการได้เห็นสหภาพแรงงานอุตสาหกรรมสิ่งทอไทย มีความเข้มแข็งต่อไปในอนาคต
เป็นที่ยอมรับในสังคม และอยู่ร่วมกับนายจ้างและพนักงาน บนพื้นฐานของความเป็นชุมชนคนอ่างทอง
สวัสดีครับ สมาชิกสหภาพแรงงานท่านเนื่องในโอกาสวันครบรอบ สี่สิบห้า ปีของการก่อตั้งสหภาพแรงงานไทยเรยอน หรือ สหภาพแรงงานอุตสาหกรรมสิ่งทอไทย ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่สหภาพแรงงานของเราเจริญเติบโต มาจนถึง สี่สิบห้า ปีได้ในวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สหภาพแรงงาน ไทยเรยอนหรือสหภาพแรงงานอุตสาหกรรมสิ่งทอ ไทยได้ มีพัฒนาการ จากปีที่ก่อตั้ง จนถึงปีปัจจุบัน กรรมการรุ่นแล้วรุ่นเล่าได้ทำงานเพื่อ สมาชิกอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอด จะเห็นได้ว่าค่าจ้างสวัสดิการที่ มีอัตราที่มีความเหมาะสมในปัจจุบันเกิดจากการต่อสู้ของ คณะกรรมการและสมาชิกสหภาพแรงงานที่ร่วมกันทำมาโดยตลอด ผมหวังว่า สหภาพแรงงานของเราจะเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป จะอยู่คู่กับสมาชิกตลอดไป ขอให้ สมาชิกคณะกรรมการเจ้าหน้าที่ทุกคน ได้ร่วมมือกัน ต่อสู้ผลักดันให้สหภาพแรงงาน มีความเข้มแข็งและที่สำคัญเราต้องมีอำนาจในการต่อรองกับ ฝ่ายบริหารได้อย่างแท้จริง ขอให้ทุกท่านมีความสุข สวัสดีครับ
ครับก็สวัสดีครับสมาชิก สหภาพแรงงานอุตสาหกรรมสิ่งทอไทยทุกท่านครับก็ ต้องเรียนตามตรงว่าเป็นเรื่องที่ น่ายินดีสำหรับสมาชิกสหภาพแรงงานอุตสาหกรรมสิ่งทอไทย ที่องค์กรของเรานั้นได้ อยู่มาอย่างยาวนานจนถึงปีที่ สี่สิบห้า แล้วก็การที่สหภาพแรงงานของเราอยู่มาจนถึงวันนี้ได้ก็เพราะ ก็เพราะว่าพวกเรามีสมาชิกที่มีความเข้มแข็ง มีความสามัคคีครับมีวินัยครับพร้อม รวมพลังที่จะต่อสู้เพื่อให้ได้มาซึ่ง ข้อตกลงสภาพการจ้างที่ดีแล้วก็สิ่งที่สหภาพแรงงานของเรา จะขาดไม่ได้เลยก็คือ สมาชิกครับแล้วก็กรรมการบริหารงานแล้วก็เจ้าหน้าที่สหภาพ สมาชิกสหภาพแรงงานถือว่าเป็นส่วนสำคัญที่สุดครับที่ทำให้สหภาพแรงงาน ของเรานั้นมีอำนาจการต่อรองเพื่อ การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็ ผมในฐานะที่ปัจจุบันนั้นเป็นตัวแทนของ สหภาพแรงงานนะครับก็ หวังว่าพวกเราชาวสหภาพแรงงานจะช่วยกัน รักษาครับแล้วก็ช่วยกันสร้างสหภาพแรงงานของเราให้มีความเข้มแข็ง แบบนี้ตลอดไป
สามัคคี
สามัคคี มีวินัย
มีวินัย
สำนึกในหน้าที่
สำนึกในหน้าที่